สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Code Geass Lost Stories นะคะเพื่อนๆ มีอัปเดตใหม่เข้ามา เราเข้าเกมไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า ตอนนี้นี่มีอัปเดตอะไรบ้าง
今日もよろしく頼むね。
เริ่มต้นกันเลยนะคะกับนี่ กิจกรรมนะคะเพื่อนๆ ฉลองบทที่ 6 เข้ามานะคะ ตอนนี้เนื้อเรื่องบทที่ 6 เนี่ยก็จะเริ่มเข้าเกมกันมาแล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปลุยด่านแล้วก็ดูกับเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้นะคะ จะมีรางวัล login 10 วันนะคะ ได้เพชรวันละ 150 นี่เลย รับมาก่อนเลยนะคะ 1 วันสำหรับอันนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นรางวัล login นะ ตามช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 26 นะคะเพื่อนๆ 26 ตุลาจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะ โอเค แล้วก็รับรางวัล login เรียบร้อยนะคะ โอเค ได้พิซซ่ามาอีก 1 อันนะวันนี้ นี่เลย และกิจกรรมนะคะที่เข้ามาใหม่มาแล้วเนื้อเรื่องบทที่ 6 มาพร้อมกับตัวใหม่ตัวละครใหม่ 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็นคาเลนกับนี่เลยคุณเจเรเมียนะคะ นี่มีกิจกรรมสำหรับเนื้อเรื่อง chapter บทที่ 6 โดยเฉพาะด้วยนะคะ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกานะคะ นี่เลยจะเป็นตู้ pick up นะคะ จะมีคาเรนแล้วก็พร้อมกับหุ่นนี้เลยกูเลน MK2 โอ้ย หุ่นที่ใครก็อยากได้ <laughs> เราก็อยากได้ ไม่รู้ว่าจะมีทางได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แล้วอีกตัวละครหนึ่งที่เข้ามาเหมือนกันนี่นะเจเรเมียแกตวาดมาพร้อมกับหุ่นอันนี้นะคะเซเทอร์แลนด์เพียวบัตอันนี้ใครก็มีอยู่แล้วเนาะโอเค พี่ส้มนี่เราไม่ค่อยสนใจเราสนใจแคเรนนี่แหละ มาแล้วก็มีอะไรอีกมีแคมเปญด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ chapter 6 มานะ แล้วก็จะมีไปดูตรงนี้ดีกว่านี่ chapter 6 Celebration Free Scout เพื่อนๆ เราสามารถสุ่มได้ฟรีทั้งหมดรวมแล้ว 50 ครั้งนะคะ ก็คือจะสุ่มฟรีวันละ 10 นั่นเอง นี่ โดยที่เราสามารถสุ่มตู้นี้ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้นี่เลยนะซากุระไดหรือว่าเพชรในเกมนี้นี่เองนะคะ นี่กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ จนถึงวันที่ 14 นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังมีเวลาเหลืออยู่นะเพราะว่าช่วงกิจกรรมจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ 14 วันยังไงก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนี้อีกนะ login ที่เรารับกันไปเมื่อกี้นี้แล้วนะนี่ไง login 10 วันนะคะ ได้เพชรทั้งหมด 1,500 เพชรนี่แหละที่น่าสนเพื่อนๆเข้าไปดูตู้กันเลยก็แล้วกันนะคะ
依頼達成。やるじゃない。報告に行こう。
เข้ามาแล้วนี่ตู้กาชาตู้ใหม่ก็คือแค่เล่น4ดาวนะคะ นี่จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวหอกอะแต่ว่าก็แทงได้ด้วยใช่ไหมสำหรับตัวนี้ เป็นตัวที่แบบ ตีพื้นราบแต่ว่าตีได้ไกลนิดนึงออกไปข้างหน้า2ช่องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก นี่เลยก็จะมีพี่ส้มสำหรับถ้าเกิดว่าเราจะสุ่มตู้ฟรี50ครั้งเนี่ยเราจะต้องมากดตู้ที่2นี้ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะที่เราอยากจะมาดู เฮ้ยขอดูเรทหน่อยได้ไหม <laughs> มีเรทอะไรให้เราดูบ้างไหมว่า เปอร์เซ็นต์นี้มันจะได้เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวหาก่อน นี่ Scout Detail นี่เลย4ดาวนะคะจะอยู่ที่ 3% แต่ว่าสำหรับตัวหน้าตู้ก็คือแคเลนกับเจเรเมียเนี่ยจะอยู่ที่ 0.75% มาพร้อมกับหุ่นทั้ง2ตัวเลยด้วยนะ นี่โอเคเพื่อนๆ พร้อมกันหรือยังวันแรกกับกิจกรรมสุ่มฟรี 50 รอบ ขอให้โชคดีได้แคเลนเถอะนะ เอาเลย แคเลนจงมา มาไหม มาไหมลุ้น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 อย่าโหลดนานมันลุ้น ฮึบ เดี๋ยว เฮ้ยแล้วลุงล่ะ
条件は全てクリアされた。
ไอ อะไร ทำไม ตัวที่สอง เผื่อว่ามีสีทองอ่ะเผื่อว่าสีทองจะแตกเป็นสีรุ้งไงเมื่อกี้เราเห็นมีตัวสีทองอยู่ แล้วต่อไป <laughs> พี่แว่นพี่แว่น เฮ้ยมีนามิแล้วเนี่ยปริงได้ไงสีเงินยังขึ้นเป็นสีทองได้เลย แคเรน3ดาวนะคะ <laughs> มาเดี๋ยวแคเรน4ดาวก็ต้องมาเชื่อดิอันสีทองอ่ะมันต้องแตกเป็นสีรุ้ง ได้หุ่นบูไรมาด้วยนะนี่ไงแตก เฮ้
私は使えるものは使う主義だ。
ย ฉันเสียใจ
たとえそれがどんなものであったとしてもな。
เฮ้ยคือ สัญลักษณ์นี้แหละที่ถ้าเป็นรุ้งเนี่ยก็คือแคเรนแน่ๆแต่ว่าไม่ออกนะคะ ได้ ก็เซตเตอร์ปืนใหญ่ของคุณดาวตันมาแทน โอ้ย อะไรกัน ไม่โชคดีอย่างนั้นเหรอเนี่ย ปริงแตกตรงนี้เอ้
そう、私は姫様に選ばれた
ย แหม
姫様を守るための騎士。
ม้าทองนี่เราก็ลุ้นให้แตกเป็นม้ารุ้งนะเป็นพี่ส้ม4ดาวอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหมือนกันเนาะ ได้หุ่นก็อตเซตเตอร์ของคุณกิลฟอร์ดมาแทน มามีอะไรอีก โอ้ย ชีวิต มืดมนจริงๆนาโอมิมา2เลยนะคะ ครบแล้ว <laughs> ส่งฟรีไม่ได้อ่ะ ฉันเสียใจ ไม่เป็นไร ยังเหลือโอกาสให้เราสุ่มได้อีก4วัน หรือว่าถ้าใครนะคะเพื่อนๆอยากจะได้ นี่เลยแคเรนพร้อมกับหุ่นนะคะ แล้วก็สามารถใช้เพชรสกุลไดเนี่ยนะคะ เอามาสุ่มตู้นี้ได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอไปดูไทม์ไลน์ตู้ต่อไปที่จะเข้ามาก่อนนะว่า มีตัวอะไรจะเข้านะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ถือว่าเจ๋งอะแต่ว่าเรายังรอตัวอื่นที่จะเข้าอยู่นะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บเพชรไว้ก่อน อดใจไว้ ฮึบไว้ อู้เราลืมมาสุ่มฟรีตู้นี้ก่อนนี่เอง แหม โธ่ <laughs> รุ่งดิรุ่งรุ่งรุ่งโอ้โหเวทมนต์หนักกว่าเดิมอีก
これでチェックだ。
<laughs> โอเค ดำแตกเป็นขาว โอ้ได้ลุงเด๋อ <laughs> คุณเซนบะนะคะ โห เศร้าจริงเพื่อนๆ แวะไปดูนี่กันสักนิดนึงดีกว่า เนื้อเรื่องของเรา นี่เลย อุ้ยภาพเปลี่ยนด้วยตรงเนี้ย ดูดิ ไอ้ เดี๋ยวนะ Chapter 6 Release แล้วก็ใช้ stamina ครึ่งเดียวด้วยอย่างนั้นเหรอ โอ้ยมีแคมเปญ มีแคมเปญ เดี๋ยวแอบขอไปดูตรง Daily Quest นิดนึงว่าใช้เพชรครึ่งเดียวหรือเปล่า
働き者だな、お前は。
แอบไปดูแอบไปดู
私は少し休むぞ。
โอ้ไม่เหรอ
あとは適当に頑張ってくれ。
ไม่รวมกับ Daily Quest แหม เราจะได้ฟาร์มของอัปเกรดหุ่นอัปเกรดตัวซะหน่อย โอ้ยมีแค่เนื้อเรื่องหลักเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะ อ๋อ นี่ไง เขาบอกว่ามันจะมี Battle ใช่ป่ะสำหรับบทที่ 6 อ่ะ แล้วมันจะมี Extra เพิ่มมาด้วยนะคะสำหรับเนื้อเรื่องบทที่ 6 นี้ แต่ว่ามันยังไม่เปิด เขาจะเปิดเนี่ยนะวันที่ 2 นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปเคลียร์ในเรื่องบทที่ 6 กันก็แล้วกัน แหม ขอลุยก่อนสักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่า warm ไว้ก่อน ด่าน Extra นี่จะยากแค่ไหนก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราก็มา warm ด่านธรรมดากันก่อน แล้วก็เผื่อว่าพรุ่งนี้ <laughs> มาสุ่มอีก เผื่อเราจะโชคดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือโกดังที่ท่าเรือกันนะคะ ศัตรูจะมีทั้งตัวบินแล้วก็ตัวพื้นราบ ฐานมี2ต้องยิงเครื่องบินข้างบนด้วย โอเค ทีมเราพร้อม ค่าพลังไม่เยอะ น่าจะไม่ยากนะคะ ให้พี่ส้มลงก่อน เอาค่าคอสถอนออกแล้วก็
相手の出方を見るか。
เอ้ย ข้างล่างมาก่อนอย่างนั้นเหรอ โอเค ข้างล่างก่อน แล้วก็เราจะเอานี่ละกันคุณดาวตันยิงมาข้างล่าง
姫様のために。
ปึ๊บ สวยๆ ด่านนี้ค่าพลังไม่เยอะ เร่งเวลาได้เลยนะคะ และต่อไปเราจะเอาตัวนี้ลงไปชั่วคราวก็แล้วกัน นี่ ซูซาคุ เอามาเร่งคอสเฉยๆ
陣形を再編しろ。
เอ้ยแย่แล้ว
穴が開いているぞ。
เลนกลางมาแล้ว เลนกลางมาแล้ว ตัวแทงสักตัวเลนกลาง
合わせろよ。
โอเค สวยๆไป เดี๋ยวรอพี่ส้มลงได้นะคะ เราจะให้เวเลต้าลงเพื่อที่จะ จัดการกับเครื่องบินทางแนวบน เกือบกดผิดแน่
相手の出方を見る。
เวเลต้ายิงข้างบนแล้วกัน น่ะ แบบนี้เลย โอ้ วางทันพอดีเลยอะเดี๋ยวเอาตัวฮิวลงด้วย
うまく操縦できるかしら。
เวเลต้าจัดการ อ้าว สวย
私に任せなさい。
เรียบร้อย วางอย่างนี้โอเคแล้วนะคะ เร่งเวลากันไปเลย ตอนนี้ เราจัดการไปได้แล้วทั้งหมด 12 ตัว ศัตรูในด่านนี้จะมีทั้งหมด 40 ตัว
合わせろよ。
ถือว่าไม่เยอะนะ ลง Player Skill ได้ด้วย Player Skill ก็จะเป็นไอตัวที่พื้นถล่มนะคะเพื่อนๆ นะ พังไปเลย เริ่ม <laughs> ถล่มพื้น นี่ ก็ด้านล่างนี่ก็จะฟรีละ เหลือต้องมาเก็บ2เลนเครื่องบินกับ
合わせろよ。
แนวด้านบนนะคะ เนื้อเรื่องอ่ะ ในส่วนของการลุยด่านเนื้อเรื่องมันจะสบายตรงนี้แหละ คือมันสามารถใช้ Player Skill ได้ ก็จะผ่านด่านได้แบบง่ายๆนะคะ เลย skill นี่ยังไม่ได้กดใช้เลยอ่ะ อุ๊ย ตายละ ลืมดูว่า quest อ่ะ มีให้กดใช้ skill บ้างหรือเปล่า <laughs> ต้องมาเก็บดาวซ้ำแน่เลย เดี๋ยวแอบไปดูกันนะ ตริงตริงตริงเอ้ย ใช่ด้วย อันล่างสุด ใช้ Player Skill 3 ครั้ง โอ้ ผ่านเฉยอะเมื่อกี้เรากดหรือเปล่า เราจำไม่ได้ โอ้ rank up เป็น rank 32 เลย เพื่อนๆ เห็นค่าพลังเรากับเลเวลหลักตัวเรานี้ไม่ต้องแปลกใจ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเกลือยังไงล่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพหุ่น อัพอะไรไปเยอะนะคะเพื่อนๆ คือสะสมเพชรตอนนี้ดองเอาไว้ เอาแบบการันตีเลยอะตัวที่อยากได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ มาดูกันคร่าวๆสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสุ่มกันต่อกับตู้นี้เลย นี่แหละ <laughs> ฟรีสเกลวันละครั้ง เพื่อนๆจะได้เจอกับเรา 5 วัน <laughs> และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแอบมาลงด่าน เอ็กซ์ตร้ากันนะคะเราคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย